จะลบให้หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หายเลย ฉันก็พูดอย่างนั้นแหละไม่เคยทำมันได้เลย
บอกว่าจะลบทุกที
พูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้ เขียนเธอไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครรู้นี่
อย่า
ลบมาแค่ไหนยังรักเธอ
โอ้ย สุดยอด แต่ว่าในเมื่อคุณอยากมีเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้เยอะเอง
เออ
มันจะไม่ใช่แค่เพลงเดียวที่ต้องร้องในตอนนี้
เพลงเลยนี่
เราจะร้องเพลงอะไรต่อกันดี
สำหรับคนที่กำลังว้าวุ่นอยู่ครับตอนนี้อ่ะ ว้าวุ่นเลยให้จะทำยังไงได้ใครรู้ช่วยที หัวใจอ่อนแอเพียงแค่เธอเดินเข้ามา แค่เพียงได้สบตา ฉันก็ต้านทานไว้ไม่ไหว
หมด
สำหรับคนที่กำลังลังเลในความรักแล้วไม่รู้ว่าความรักมันคืออะไร ขอมอบเพลงนี้ให้คุณครับ ก็ไม่รู้มันเรียกว่ารักหรือเปล่าที่มันกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเรา สิ่งเล็กๆที่มีกันวันนั้น เริ่มจากศูนย์จนกลายเป็นหมื่นพัน นี่
ว้าว
ไม่มีเสียงเจ็บคอ
อันนี้คือเวอร์ชั่นของคนที่เจ็บคอแล้วจริง ๆ ใช่ปะ
เจ็บคอ
คุณก็ยังร้องได้
เลยเห็นไหม
ใช่ สุดยอด